ตามมาเห็นน่ะ
ไม่เดี๋ยวเก็บก่อนไม่เอา
หมดแน่ต้องกดเก็บกล่อง
นี่จิมมี่โชคดีนะ ปกตินี่ไม่ให้กินของตัวเองเลยนะพี่งก
จริงเหรอ
ขี้เหนียวเป็นคนขี้เหนียวมาก
พี่เหนียวของกินใช่ไหม
อืม
อืม
ถูกต้อง
ทุกคน
อร่อยมาก
อุ๊ยอุ๊ยอร่อย
ตัวต้มยำอร่อยมาก
อุ๊ยอร่อยไปตักข้าวดีกว่า
อ๋อไม่ได้หมายความว่าจะให้กินอีกไง
ขอ
ไม่ได้หมายความว่าจะให้กินตลอดนะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบเรากินต้มยำเหมือนเรากินต้มยำแบบเข้มข้นอ่ะ
ขายต่ออะขายต่อ เออเหมือนกินตอนนี้เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่
เหมือนกินต้มยำแบบเข้มข้นอ่ะพี่อุ้ม
ขายต่อ
โอ้จังเป็นคึดเงินคึดทองป่านนั้นโอ้ยเนาะ
น้ำพริก
น้ำพริกรสต้มยำขอนิดนึงได้ปะ
ใช่ เนี่ยไม่น่าหยิบขึ้นมาเลยอยากเก็บไว้กินคนเดียว It's very delicious
จริง ตอนนี้นึงได้ อุ้ยโล่งคอมาก โล่งคอมากเลยทุกคน พี่อุ้มขอบคุณค่ะ
เสียใจละ ครับ
Yes, it's the Thai language.
อร่อยไหม
If you come to stay in Thailand, I think you spend a little bit time you can speak English, speak Thai too. I love the accent. สดคลองคออุ้ยแซ่บ
อร่อยไหมคะ
ดีจ้า ค่ะ
อืม
แองโกลาน่ารัก
ถูกต้องมาก ทุกคนที่รักแค่แองโกลาเวอร์
หมุดในแอปม่วงยายทุกคนอย่าลืมไปโหวตให้ด้วยนะคะ
ทุกคนอย่าลืมโหวตให้นะทุกคนเดี๋ยวอุ้มต้องรีบกินกันแบบรีบมากนะเพราะบ่ายโมงต้องไปต่อแล้ว
เหลือเวลา30คือจะบอกว่าแองโกลา energy ดีมาก
อืม
มาพี่อุ้ม พลังงานเขา
ใช่เรารู้สึกว่าเราหันไปมองหน้าเขาแล้วเขาพร้อมจะยิ้มให้ตลอดอะ แต่บางคนเราหันไปยิ้มให้
พลังงาน ไม่เป็นไร
เออแต่แบบ
ไม่เป็นไร
อันนี้คือหันไปปุ๊บแล้วพร้อมที่จะยิ้มให้เราอะน่ารักมากอะ
นางน่ารักแบบเป็นคนที่มีพลังงานบวกโดยที่แบบอยู่เฉยๆอ่ะ ก็แบบเขาน่ารักมากเลยนะ
อืม ทุกคนคะอุ้มหายเจ็บแล้วนะแต่ว่ามันเป็น
อร่อยมาก
feel แบบระบมระบมช้ำๆเฉยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
น้ำพริกปลาสลิด
เดี๋ยวขอรีบกินก่อน
ขอข้าวด้อมหน่อยค่ะอ๋อ เอาผู้ใดได้ซื้อเลขยายจิ๋มแน่
ทานยาด้วยนะได้เลยครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกินยาต่อเลย
ใครซื้อเลขยายจิมบ้างเร็วเด้อเร็วเร็วเด้อ
หวยออกแล้วเหรอ
บอกไปแล้ว ออกคนนี้
อืม ยังไม่ได้ออกหรือออกไปแล้ว
ยังไม่ได้ออกเลยค่ะ ใครได้ซื้อเลขยายจิมนะ
บอลให้ บอลให้1-0
ใช่หรอ เอาย้ายมาแล้วตัวจี๊ดมาแล้วทุกคนเตรียมปวดหัว
จะไปไหนเนี่ย อร่อยอ่ะ
มีคนบอกว่าเลขอั้น
10เหรอ เลขอะไร
328 328
ทำไมถึงเป็น328
เพราะว่า ยายจิมอยู่ห้องไหนมันมักจะออกเลขนั้น
224
บวกลบกันเอาเองเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ให้224
224นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ
ทำไมอันนี้อร่อยจังเลยอ่ะป๊าป๊าทำดีมากเลยอ่ะ เชื่อแล้วจริงๆว่าถ้าไม่ดีจริงไม่ล้นออกมา
เออ
ไปบอกคนในออฟฟิศซื้อกันทุกคน
ทุกคนต่อไปเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเสร็จเร็วจะมาปักตะกร้าขายของอะ เอากดน้ำพริกรสต้มยำเลยนะอร่อยมากจริงเพิ่งเคยกินครั้งแรกนั่นแหละ เฮ้ยถูกต้องเลยอะ คือขายมาปกติ ไม่กล้าพูดไงคือจะชอบพูดในของที่กินแล้ว
อันนี้การันตีเลยว่า ซื้อไป10กระปุกก็ไม่ผิดหวัง แต่ว่า กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อย
กินกับข้าวก็คือแบบปกติเคยกินใช่ไหม กินกับก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อร่อย
เหมาะกับการพกไปต่างประเทศมาก
รอบห้องดำมันไหนอู้มีคนส่งเงินมาให้ วาสนาผู้ใดเนาะ วาสนายายจิ๋มมีคนส่งเงินมาให้
รอบห้องดำวันที่พรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้แล้วก็บินไปโฮจิมินห์เลยใช่ไหม
เราบินพรุ่งนี้เลย
18เอ้า
8
มันเป็น 18 ไม่ใช่หรอ
เราบิน 18ไม่ใช่เหรอ
8 อ๋อเหรอ คิดว่าวันนี้วันที่17
ขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ ยายตุกตาบุญวาอยู่ ยายตุกตา ยังไม่ฟื้นคืนสภาพนะคะรอก่อนนะคะ
มาไปแล้วเพิ่งตื่นเหรอ
เหมือนใส่คอนแทคแล้วเหมือนแบบ
เจ็บตา
ใช่เหมือน ตุกตาเจ็บตานะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้จิมมี่ด้วย
ตาเจ็บแต่ยายไม่เจ็บ
ตาเจ็บแต่ยายไม่เจ็บ
วันนี้ก็เลยแบบไม่ใส่แว่นเอ้ยไม่ใส่คอนแทคนะขอพัก1วันไหนไหนได้พักตาแล้ว
นะคะ แต่ยายจิมอะ ชอบแพ้กาวขนตา
เปลี่ยนยี่ห้อดิ
เหมือนจิมแพ้ ก้านขนตาแบบพี่อุ้ม ถ้ามันแข็งไปอย่างเงี้ยมันจะปวดเลยอะ
ฟิล ต้องใช้ความอ่อนโยน
ชอบความอ่อนโยน น้ำพริกปลาสลิด แคนาดานะคะ โหโคตรจะ น่ารักมาก
เก็บก่อน
Wow. You must to do this one, two.
เก็บก่อน
Yeah, you're welcome.
น้ำหมด
อร่อยอ่ะ
แน่ เขาไม่ได้ให้แค่นั้นนะเขาให้กาแฟมาด้วยนะ
สู้ๆเด้อยาย แล้วพรุ่งนี้นะทุกคน พรุ่งนี้
อุ้ย ได้นั่งเลย
อุ้ยมันมีหมี่ด้วยเหรอ
มีเธอไปเอามา
มี
เร็วๆนะมีเวลาไม่ถึง20 นาทีแล้วนะ อย่าลืมเข้าด้อมยายจิมกันด้วยนะ ขอบคุณคุณพิมมี่ครับ
ทุกคนจิมมี่ได้ร้องเพลงอันนี้แน่ นี่เอาหัวไปประกัน
ค่ะ
ภายนอก5 คนต้องมีแก
ต้องมีพี่อุ้มด้วย
โอ้ ขอร้อง
ขอบคุณคุณฟิล์มครับ จะบอกว่าได้ยินพี่อุ้มร้องเพลงเมื่อกี้
ขอร้องเลย แกอย่าอวยเกินเดี๋ยว
อันนี้บอกจากใจจริงนะ
แฟนคลับฉันคาดหวังอีกขอร้องหยุด
อันนี้บอกจริงๆ
หยุดที
คุณอุ้มเป็นคนที่ร้องเพลงเสียงดีมาก
ขอร้อง
จิมเชื่อว่า1 ใน 5มีพี่อุ้ม
หยุดที เก็บก่อนจะโดนขอ
ไม่ดีจริงยายจิมจะไม่พูดนะคะ แฟนคลับรู้ พูดไทยเก่งมากดิฉันเรียนภาษาไทยมา 28 ปีแล้ว ส่วนภาษาอังกฤษ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
กินนะ ฝากไลน์แป๊บหนึ่งนะป้าขอไปเอาผลไม้มากินหน่อย
อุ้ยทำไมกล้องเราแตกต่างกันจังเลยอ่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรารอพี่อุ้มแป๊บหนึ่งนะคะ เรารอพี่อุ้มไปเอา พี่อุ้มไปเอาอีหยังเกาะพี่อุ้มไปเอาอีหยังนะพี่อุ้มไปเอาผลไม้อันนี้มาปอกกันก่อนเด้อ
ทำไมมันแตกต่างไงอ๋อทางนี้มืดเหรอ
มันแตกต่างอ่ะ ไม่อันนี้แบบมันละมุนอ่ะ อันนี้สวย
โอ้อันนี้
ทั้งสองกล้องก็คืองาม จิมมี่เป็นคนที่นายมากเป็นคนที่ 9
คือเราต้องรีบกินใช่ปะ ใช่
อุ้ยจังแมนว่าเจ้าจ้วงปานนั้นเลยดิหญิง
เร็วแค่10 นาที
ฮิปโปอุ้ยตุ๊กตากินแรงมาก
เพิ่งมา ฮัลโหลจ้า
อันนี้เขาออกยังไงอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของพี่อุ้มอุ้ยเขาออกยังไงอ่ะอุ้ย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 แฟนคลับพี่อุ้มแป๊บนึงนะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ปัดทางซ้ายไปเพื่อปิดจะเข้าเด้ออีหยังวะอุ้ยอีหยังนี่เธอซอยฉันแน่
ไปทางซ้าย
ปัดทางซ้าย บอบโอ
งานรู้
โอ้ยวาสนาผู้ใดน้อนี่เนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป่องไปทำระบบโทรศัพท์พี่อุ้มผิดพลาดมานิดหน่อยนะคะ
แกงองุ่น
แกงองุ่น ระบบผิดพลาดนิดหน่อยอย่าว่ากันเด้อ
ยายนูโดอร่อยมาก
ตุ๊กตาคลิปลูกควีนในเด้ออันนี้มีคนดูเราประมาณ10,000 กว่าคนแล้วเด้
โอ้วะ
จิมมี่ใช้ iPhone 12 Plus ไม่ค้าง บอกค้างเลยจ้ะเพราะว่า บ่มีเน็ต โทรศัพท์บอกค้างแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเน็ตพร้อม
อืม
ทุกวันนี้เพิ่งบารมี Wi-Fi โรงแรมเด้เธอ ห้องดำพรุ่งนี้กี่โมงคะจากโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงห้องดำพรุ่งนี้บ่ายโมงมื้ออื่นเช้าเด้ พรุ่งนี้ตอนเช้า
เอาเหรอ
เบาอีสานให้ฟังแน่เอาแล้วฉันบอกภาษาอีหยังอยู่ เดี๋ยวรอพี่อุ้มมาแป๊บหนึ่งนะสวัสดีแฟนคลับจิมมี่อย่าลืมเข้าด้อมข้าเจ้าด้วยชิ้นเฉา
เหรอ
เธอได้กินน้ำพริกปลาสลิดหรือยังฉันจะมอบให้เธอหนึ่งก้อนรสต้มยำกุ้งอันนี้น้ำพริกปลาสลิดนะคืนนี้พี่อุ้มจะปักน้ำพริกปลาสลิดนะคะทุกคนไปซื้อกับพี่อุ้มได้เพราะว่ายายจิมตะกร้าปิว วาสนาเนาะ ยายกินข้าวบ้าง
อืมเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ฉันว่าฉันกินเยอะนะเธอ
กินแบบ Fast and Furious นะ
กินแบบหนังเหรอ กินแบบรถเข่งเหรอ ตุ๊กตาบอกว่ากินแบบ Fast and Furious กินแบบรถเข่งวะสัน
ที่บ้านยายเรียกอะไรอ่ะเนี่ย
ของกิน บ้านฉันเรียกว่าของกินนะ มันไม่ใช่ของเล่นนะ
ปลาสลิดที่บ้านหนูเขาเรียกอะไรนะ
ปลาสลิดน่ะเป็นได้ทั้งของกินแล้วก็คำด่าด้วย
เอาเหรอ
อะไรวะ
ปลาสลิดเป็นได้ทั้งของกินแล้วก็คำด่าฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงปลาสลิดน่ะ
เออ
เราต้องดูดีๆ
ดูอะไร ปลาสลิดต้องดู
ถ้าบางคนแบบเดินมาหาตุ๊กตาแล้วบอกว่าสลิดอันเนี้ยก็คือว่าเพื่อนว่าเฮา
อ๋อแต่ว่าถ้าเราไม่รู้ไง
ถ้าเราไม่รู้
เราก็ยิ้มให้เขา
เอาง่ายๆเราไม่ต้องได้ยินจบ
ใช่
เนาะ อืม
อร่อยมาก
อะไรไม่รู้
อุ้ยม่วง ยายขอเลขใน328
224 224มาแน่ได้รู้ไหม
ซื้อขึ้นซื้อลงได้เลยนะเป็นคนจังหวัดไหนคะ เป็นคนกาหน้าค่ะ
อืม อร่อยมาก
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
หวานนะคะ
ไม่หวานมาก
น่ากินเนาะ ตุ๊กตาเป้ากินตุ๊กตา อร่อย คืนนี้พี่อุ้มจะไลฟ์สดใช่ไหมคะ คืนนี้พี่อุ้มจะปักตะกร้าเนาะไปซื้อกับพี่อุ้มนะทุกคนเพราะว่าตะกร้าน้องปิวนะ
ทำไมถึงปิวอ่ะ
วาสนา
โป๊เหรอ
หนูคิดว่าน่าจะเพราะว่าตอนที่เราไลฟ์อะเราไม่ได้โป๊แต่ว่าบางทีเรา แบบนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ย
อืม
ข้างๆยายตุ๊กตาค่ะไม่คุยกับใครเลยค่ะกินอย่างเดียว
วันนี้แค่ซ้อมเต้นนะคะ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันทุกคนเหลือเวลา10 นาที
ซ้อมเต้นซ้อมโชว์ภาพรวม
ไปเอาแก้วน้ำมาให้
ไม่เป็นไรหนูยกเลย
You don't have แล้วใส่ทำไมคอนแทคเลนส์อ่ะไหนเจ็บตาวะ
นั่นดิ
ถอดดิไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ถ่ายรูปหรอก
ไม่ได้เอาอันนั้นลงมา
นี่ยังไม่ใส่เลย ไม่ไหวดิ
เดี๋ยวไปถอดดีกว่า
เอา
เกตถวาภาษา
วันไหนถ้าเราแบบไม่ต้องทำกิจกรรมไม่ต้องถ่ายหรอกเชื่อนี่
อย่าลืมโหวตให้กันด้วยนะคะ
อันไหนพักได้พักไปก่อน
อย่าลืมโหวตให้กันด้วยนะทุกคน
หน้าเหมือนถ่ายบัตรประชาชนมาก
สวย
อันนี้เหมือนแบบ ฮ่องเต้อะ
พี่อุ้มไปไหนพี่อุ้มอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ข้างๆบอแม่นคนนี้คนที่เห็นติ่งหูคนนี้ชื่อตุ๊กตา
บอกหวยหน่อย
อย่าลืมเข้าด้อมนะ
224 หวาน
ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้นะคะ
ฮะ No salt
ฉันผู้ดูสองช่องสลับกันอุ้ยเอ็นดู
น้องขนมเบื้องไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ห้องดำแล้วนะคะทุกคน ลุ้นอะ
ตื่นเต้นปะ
ไม่เลยอะ
เออเราเคยผ่านกันมาหมดแล้ว
เหมือนแบบเหมือนห้องดำที่โหดที่สุดในชีวิตก็คือ อุ้ยพี่โบห้องดำแกนไทยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแบบจะเจอกับอะไรมันคือครั้งแรกไง
ห้องดำที่โหดที่สุดท้ายก็คือนี่วันตอนนั้นแหละสุดแล้ว ยังไม่เคลียร์ปัญหาหัวใจด้วยตอนนั้น
เขาถามยาก
เขาถามยากไหมอะพี่
ไม่อะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เจสซี่ ก็น่าจะเป็นแกนไทยแหละหนักที่สุดแล้วสำหรับห้องดำเพราะเราไม่เคยเจอแบบนั้นแบบ ขนาด
ตอนนั้นบอสยังแทบไม่คุยกับนี่เลยยังไม่ได้คุยกับบอสเลยตอนนั้นอะ ตั้งแต่ทะเลาะกับ บอสไปตอน
แกนไทย
เออ <laughs> ตอนต้มยำอะ ร้านต้มยำอะ
แต่จิมไม่ได้อยู่
อืม
วินาทีที่มันเกิดเหตุการณ์นะจิมแบบเข้าห้องน้ำ
อืม
เข้ามาอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ผ่านมาด้วยดีใช่ไหม
ดีเลยอะ
อ่ะดีแล้วผ่านมาแล้ว อยากให้จอดับ ตุ๊กตาไม่คุยกับใครเลยค่ะ นาโนอยู่ข้างหน้า นาโนอยู่ข้างหน้าค่ะ
ทะเลเดือดจริง
อยู่จังหวัดไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะคะ
เขาถามว่าจังหวัดอะไรในเวียดนาม
เว
เว้ย
เว เห
เว้ย
ฮเว
เวเว
เว้ย ไม่จะเอาหอคออ่ะ
ขอบคุณคุณกิว
แต่เดี๋ยวนี้สวยขึ้น ยอมรับเลย
ใครบอก
ไม่มีใครชมหนูต้องรีบชมตัวเอง
ล้อเล่น
ต้องให้กำลังใจตัวเอง แต่ว่าหน้าหนูตอบหนูอยากทำไขมันเพิ่มมากเลยอะ
กรอบมากอ่ะ
เนาะ
Yeah, crispy.
ไม่ใช่เมืองหวยแล้วบ่แม่นจ้าเมืองเว จังหวัดตกหลุมรัก
Crispy like gummy.
พี่ต้องถามแฟนคลับพี่แบบอยากฟังหนูร้องเพลงนี้ครั้งหนึ่งไหม
เป็นไงเหรอ
จังหวะ
ตัวลุงรักอะ ตอนนั้นถ้าเพลงนั้นแบบ คือทำโนตกไปตั้งแต่แรกใช่ปะ
ไม่ค่ะเพลงหนูไม่รู้ว่าเขาต้องมาส่งมาก่อนเพราะว่าหนูไม่รู้เลยไม่รู้ว่าทีมงานเขารู้ไหมแล้วพอใกล้ร้องวันหนูส่งไปก็บอกว่าต้องเอาในสลิปที่เขาให้อ่ะก็เพลงอังกฤษก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะร้องได้เลยแต่ไม่มั่นใจก็เอา
อืม
โอ้พริกเผ็ดมาก
เพลงไทย แล้วเพลงไทยที่ไม่เคยฟังเคยร้องด้วย
กรอบมาก crispy มาก
พริกเผ็ด กัดไปแค่คำเดียวเองอะ
เออ
ทุกคนเสร็จแล้วรู้มาทำธุระส่วนตัวก่อนเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมาก
หน้าแดงหมดแล้ว
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาไลฟ์ เดี๋ยวจะแจ้งในทวิตโอเคไหมไปแล้วนะรักนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะหายแล้ว
Hello, can you hear me? Good afternoon, ladies. May I have your